สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับดวงชะตาเดือนสิงหาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ครับขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออบรรเทาอาการเจ็บคอใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจรนะครับแล้วก็ช่องทางการซื้อหาก็ขาวละออช็อปนะครับขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลนะครับ add ไลน์ขาวละออขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กแล้วก็ขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะก็ ชาวลัคนาราศีกุมนะดวงชะตาก็ การเงินน่ะเข้มแข็งนะดาวพฤหัสของท่านเนี่ยเป็นเกษตรชัดเจน คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนเกษตรของภพการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรของภพลาภะโชคลาภเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเห็นไหม ถือว่าเวลาดวงดีมันจะดีมากกว่าเขานะเพราะมันเวลาดีมันจะดีแบบ คูณ2คูณ3อ่ะชัดเจนนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคนะครับดาวประจำตัวก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ เขาเรียกว่าได้ดาวยงยศนะดาวราหูนะอยู่ที่ราศีเมษนะ มารเมษและตุลในมังกรนี้ดีจริงๆนะคำกรเขาได้กล่าวว่าไว้นะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะ ลัคนาราศีกุมอ่ะเราจะมาเริ่มกันที่ดาวพระศุกร์ก่อนนะดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ ภพอรินะดาวศุกร์เป็นดาวอะไรดาวพันธุ นะ ดาวสุภะนะพันธุกับสุภะ ก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติสนิทมิตรสหายนะครับเข้าภพอริอันนี้ต้องบอกว่าดาวดีเข้าเรือนเสีย นะแต่มันไม่ได้เสียทั้งหมดเพราะดาวศุกร์โคจรเข้าราศีกรกฎจะได้ตำแหน่งราชาโชคซะด้วย ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับมันไม่ได้เสียมันไม่ได้หายมากนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่เอาว่ากลางๆนะอาจจะมีติดขัดในเรื่องของ ผู้ใหญ่ภายในบ้าน นะหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน นะ ญาติสนิทมิตรสหายต่างๆนานาเข้าเรือนอริมันก็ต้องมีติดขัดเป็นธรรมดาแต่ข้อดีของเขาคือเขาได้ตำแหน่งราชาโชคนะกุกกักกุกกักยังไงกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสามารถแก้ปัญหาไปได้ครับไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะถือว่าตำแหน่งนี้ก็ไม่ตำแหน่งที่ว่าเรียกว่า 50-50 ไม่ได้ดีไม่ได้เสียมากนะครับถัดมาครับดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยเกี่ยวกับการงาน ได้ตำแหน่งราชาโชค อังคารเข้าราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นราชาโชคถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับตำแหน่งนี้ดีนะครับตำแหน่งนี้ถือว่าค่อนข้างดีและใช้ได้นะครับอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวกับความกล้าแข็งขยัน และงานของท่านเนี่ย มันจะสู่ในจุดที่เรียกว่าขยันและมันมีความมั่นคง ความขยันความตั้งใจความบุกบั่น ทำให้เกิดความมั่นคง แน่นอนเข้าบ้านดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์ก็ไปอยู่ภพอริ มันก็ต้องมีปัญหาในการแก้ไขขัดแย้งเนี่ยเรื่องงานกับเรื่องที่บ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่หรือถ้าท่านที่ทำกิจการที่เกี่ยวกับครอบครัวระบบกงสีต่างๆนานาอันนี้ต้องมีปัญหาในเรื่องของการเคลียร์กันหรืออะไรนะมีโอกาสครับนะแต่ทุกอย่าง จะผ่านไปได้ด้วยดีเห็นไหมดาวเนี่ยเรียงตัวกันสวยนะตำแหน่งอย่างเงี้ยถือว่าสวยงามนะทิศทางค่อนข้างโอเค และสิ่งที่จะมันเป็นตัวช่วยของท่านเลย ก็คือดาวอาทิตย์ <laughs> ดาวคู่ครองช่วงนี้ติดต่อเจรจานะดีลงาน นะจะทำงานอะไรใดๆก็แล้วแต่ ก็จะได้รับผลสำเร็จเป็นการดีนะครับเพราะว่าดาวปัตตานีเนี่ยเป็นเกษตรแล้วก็ใน1ปีเนี่ยจะมีครั้งนี้ครั้งเดียวคือช่วงตั้งแต่17สิงหา จนถึง16 17กันยานั่นน่ะดาวอาทิตย์จะโคจรได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็เล็งลัคนาอันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะก็จะได้รับความก็เรียกว่าสนับสนุน โดยเฉพาะเรื่องคู่ใครที่ยังไม่มีคู่ ก็มีโอกาสแล้วแหละ คู่นี้เริ่มมาแล้วนะหรือคู่ครองจะมีส่วนทำให้ท่านเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นมีความก็เรียกว่า ส่งเสริมดวงชะตาทีนี้คำว่าคู่ไม่ใช่แค่คู่ครองคนรักอย่างเดียวก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าหมายถึงกับผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนผู้ติดต่อเจรจาต่างๆนานาเนี่ยก็จะได้รับความสำเร็จเป็นการดีนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ ถัดมาครับ ดาวพุธ ก็เป็นเกษตรเช่นเดียวกันเห็นไหมแล้วก็เป็นมหาอุดด้วย แต่มันอยู่ในเรือนมรณะอ้าวมรณะแล้วยังไงดีอาจารย์ไอ้มรณะเป็นเกษตรเนี่ยดีครับ นะดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนมรณะดาวเจ้าเรือนวินาศถ้ามันโคจรมาเป็นเกษตรแสดงว่าไอ้สิ่งที่เสียหายทั้งหลายเนี่ยความหมายตามภพเรือนเนี่ยมันจบ อริเป็นเกษตรก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาจบสิ้นเอาชนะได้มรณะเป็นเกษตรก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เคยสูญเสียหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะจบสิ้นณเวลาช่วงนี้ วินาศเป็นเกษตรก็สิ่งที่มันเสียหายก็ จบเช่นเดียวกันหรือแม้แต่มันสลับเรือนกันไปสลับเรือนกันมาอริไปมรณะมรณะไปวินาศวินาศไปอริอันนี้ถือว่าดี นะครับอย่างเงี้ยดาวพุธนะสิ่งที่มันคาราคาซังสิ่งที่มันดูไม่แน่ไม่นอนสิ่งที่มันค้างคา จะได้หรือไม่ได้เสียไม่เสียจบเลยนะเสียก็คือเสียเสียแล้วจบเสียแล้วหยุดจบตรงนี้นะแล้วก็เริ่มใหม่ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็นการ reset นะเป็นการ reset สิ่งที่มันคาราคาซัง แต่อย่าไปกลัวที่บอกว่าเอ้ยอริมรณะวินาศอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ คือ อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเขาเรียงตัวกัน3ราศีเนี่ย อันนี้เขาได้ตำแหน่งพิเศษนะ เขาเรียกว่าดาวเรียงตัวนะดาวพระเคราะห์วงในเรียงตัวแบบนี้ให้คุณแต่ดวงชะตานะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพอริ1ดวงจะอยู่ในภพมรณะ1ดวงก็ตามนะครับทีนี้ต้องดูตำแหน่งดวงดาวเขามีฤทธิ์มีเดช ดาวศุกร์ก็ราชาโชค ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรมีความมั่นคง ดาวพุธก็เป็นทั้งเกษตรและมหาอุด และที่สำคัญ มันส่งผลไปเรื่องถึงการเงินท่านด้วยนั่นคือดาวพุธเล็งดาวพฤหัส พระพฤหัสต้ององค์พระพุทธา ตรงนี้เขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ คือการที่ดาวพุธโคจรมาอยู่ในราศีกันเนี่ย ปีละ1ครั้ง แต่การที่พฤหัสโคจรมาอยู่ราศีมีนเนี่ย12 ปี1ครั้งนะครับฉะนั้นการที่ดาวพุธดาวพฤหัสเขาเล็งกัน ในมุมนี้นะ ในมุมนี้ในฟังก์ชันนี้นะคือพุธอยู่ราศีกันพฤหัสอยู่ราศีมีนเนี่ย12 ปีครั้งครับ และดาวพฤหัสคือดาวอะไรครับดาวการเงิน ดาวพฤหัสคือดาวอะไรครับลาภะโชคลาภ ดาวพุธนี่ดาวอะไรครับมรณะ มรดกได้ไหม <laughs> มรดกได้ไหมได้นะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็สิ่งใหม่ๆ นะโครงการใหม่ๆสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ซึ่งเนี่ย เขาเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่ฉะนั้นเขาเล็งกันเนี่ยเขาส่งคุณประโยชน์ให้แก่กัน เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์นะเรื่องของมรดกนะ รับทรัพย์เป็นมรดกตกทอดแล้วเป็นไงอ่ะ ก็เกี่ยวกับเงินทองอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงชะตาแต่ละบุคคล มันมีลุ้นได้ไม่เท่ากันถูกไหม มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ได้มรดกนะ บางคนอาจจะได้ สมุดสแตมป์เล่มเดียวก็ได้ <laughs> แต่บางคนได้ที่เป็นร้อยเป็นพันไร่มันก็ต่างกันแต่ถามว่ามันมีเกณฑ์ได้เหมือนกันไหมมีเกณฑ์ได้เหมือนกันทีนี้ก็ต้องอยู่แต่ ส่วน ตัวแต่ละท่านแหละว่าดวงชะตาเนี่ยพื้นฐานทรัพย์สมบัติในดวงชะตาชีวิตจะเป็นยังไงมันได้มากได้น้อยมันไม่เท่ากันแต่ถามว่ามีโอกาสได้เหมือนกันไหมได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเห็นไหมมรณะเนี่ยอย่าไปมองว่าโอ้มรณะตายแน่เลยไม่ใช่หรอกมรณะเนี่ยมรดกก็ได้นะสิ่งที่สืบทอดหรือการชดเชยจากประกันก็ได้นะท่านบางทีก็ เกี่ยวกับเรื่องของการ ได้เคลมจากสิ่งต่างๆเนี่ยก็ได้มาเป็นเงินเป็นทองก็คุ้ม นะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับหรือตีความง่ายๆก็เกี่ยวกับมรดก ถือว่าเป็นการดีนะจังหวะชีวิตของชาวลัคนาราศีกุม คืออาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนะครับสำหรับสิงหาคมต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าดวงดาวมันยังไม่เข้าที่เพราะดูแล้วอย่างที่บอกเห็นไหม แต่ผมมองว่าโอเคจุดเนี้ยสวยตรงที่ ศุกร์อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเขาเรียงตัวกันแล้ว3ดวงมีตำแหน่งหมด ตรงเนี้ยถือว่าไอ้ที่ว่ามันร้ายๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นดีได้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าในเรื่องของภพเรือนก็อย่างที่บอกคำว่าอริคำว่ามรณะคำว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเรื่องที่มัน ลำบากขัดข้องใจบ้างแหละ นะแต่มันจะผ่านไปได้แล้วมันจะผ่านไปได้สวยด้วยนะครับและทิศทางอย่างที่บอกอ่ะ มัน สิ่งที่มันมากระทบกับดวงชะตาท่านจริงๆก็คือเนี่ยนะดาวพุธที่ตกมรณะเนี่ยมันเล็งไปที่ดาวการเงินแล้วมันเป็นคู่สมพลก็เรียกว่าไม่ใช่คู่สมพลโทษทีคู่ที่มันเป็นดาวสุภเคราะห์ที่มัน สมกันทั้งคู่ นะในตำราของโชคเทวฤทธิ์เนี่ยคือโชคใหญ่ โชคระดับเทวดาบันดาลให้เนี่ย ก็เขามีบอกไว้อยู่ว่าพระพฤหัสต้ององค์พระพุทธาเนี่ย นะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวแหละ นะครับแล้วเผอิญดาวพฤหัสมันเป็นดาวการเงินเป็นดาวโชคลาภของท่านด้วยมันทำมุมเกี่ยวกับ ภพมรณะมรดกอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะใช่ไหมมันก็สามารถตีความได้ว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จากมรดกตกทอดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ ถือว่าสิงหาคมนี้นะอะไรที่มันเหนื่อยที่มันยากที่มันลำบากก็ กัดฟันอดทนสู้ไปนะชาวลัคนาราศีกุม ดวงชะตาของท่านก็คือดาวพระราหูเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีตำแหน่งที่มีฤทธิ์มีพลังนะยังไม่ต้องกลัวปีนี้ถือว่าใช้ได้นะครับราหูอยู่ในราศีเมษอย่างที่บอกมีตำแหน่งเป็นบุญสุราฤทธิ์นะมีตำแหน่งเป็นดาวยงยศ นะครับถือว่าเป็นราหูที่มีกำลังมีฤทธิ์ฉะนั้นไม่ต้องกลัว แล้วก็เรื่องการเงินก็แน่นปึกนะดาวพฤหัสเป็นเกษตร ถือว่าโอเคครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็อาจจะมีช่วงติดขัดมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็ลอง เนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันอ่ะใช่ไหมเรื่องของมรดกเรื่องของอะไรแล้วก็เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องของพันธุหลักทรัพย์บ้านเรือนเนี่ย ดวงดาวเนี่ยเรื่องราวมันเกี่ยวกัน ฉะนั้น มันมีโอกาสได้นะแต่มันก็มี ต้องไปเคลียร์กับผู้หลักผู้ใหญ่เคลียร์กับ ผู้ที่มีอำนาจต่างๆนะแต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้นะครับค่อนข้าง ชัดเจนนะดวงดาวส่อความหมายไปในทางที่สอดคล้องกันนะอาจจะต้องเจรจาหน่อยนึงพูดคุยกันด้วยความเขาเรียกว่าตกลงกันให้โอเคหน่อยนึงแล้วสิ่งที่ท่านสมควรจะได้นะสิ่งที่มันเป็นของท่าน เดี๋ยวมันก็จะได้เป็นของท่านเองนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนสิงหาคม 2565 นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามขอให้ประสบผลสำเร็จสมหวังดั่งใจ ตามคำทำนายที่อันไหนดีก็ขอให้มันตรงขอให้มันแม่นนะอะไรที่มัน ติดขัดปัญหาอะไรก็ขอให้มันเกิดน้อยๆนะ <laughs> ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับแล้วก็สุขภาพก็สำคัญก็ฝากแล้วกันนะครับขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะฝาทลายโจรนะติดบ้านติดตัวติดครัวเรือนไว้เนี่ยอุ่นใจนะครับสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอให้พบความสำเร็จทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับแยกกันนะครับแยกคอร์สเรียนกันนะครับชั้นเรียนนะครับทั้ง2รูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็น2คอร์สนะเบื้องต้นก็9 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะครับแล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการก็เรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ 11 โมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 ทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรมGoogle Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม LINE นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร 063-241-5693 นะครับหรือโหลด QR code นี้ไปนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ